ที่ประเทศอเมริกา มีวัยรุ่นคนหนึ่ง อายุก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด หมอพบว่าแกเป็นมะเร็งกระดูกนะ เป็นมะเร็งชนิดที่ เกิดกับกระดูก ต้นขา เหนือหัวเข่า แต่ว่ามะเร็งนี้ก็ยังไม่ลาม เพราะฉะนั้นก็ยังไม่สายนะที่จะ ตัดกระดูก เหนือเข่า ทิ้งไป หนุ่มคนนี้เนี่ย แกเป็นนักกีฬา ก็เก่งด้วยหน้าตาก็ดี มีผู้หญิงรุมล้อม ได้ควงผู้หญิงสาวๆสวยๆอยู่ ไม่ซ้ำหน้า งานอดิเรกก็คือขับรถ ขับรถแข่ง ไม่ใช่รถแข่งนะแต่ว่าคือรถที่ รถธรรมดาเนี่ยแต่ว่าชอบแข่งเพื่อ อวดสาวๆ ก็เป็นคนที่ โดดเด่นนะ แต่พอ พอเป็นมะเร็งเนี่ย ก็จำเป็นต้องตัดขาทิ้ง รอดชีวิตนะแต่ว่า ไม่สามารถจะเล่นกีฬาได้อีกต่อไป หลังจากที่ฟื้นจากการผ่าตัดนี่ ชีวิตแกก็เปลี่ยนไปเลยนะ เอาแต่กินเหล้าเสพยา แล้วก็ เลิกเรียนหนังสือ อาจจะเป็นเพราะรู้สึกอับอายนะที่ จากนักกีฬาที่สมาร์ทล่ำกลายเป็นคนพิการขาเสีย และตอนหลังก็ ไม่ค่อยคบไม่ค่อยคบหาใครเท่าไหร่ ปลีกตัวอยู่คนเดียว มาระยะหลังเนี่ยก็พบว่าเนี่ย ประสบอุบัติเหตุรถยนต์อยู่หลายครั้ง ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเมาไม้ หรือเป็นเพราะว่าจงใจนะ พอรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีคุณค่าแล้ว หมดแล้วอนาคต พอเจออุบัติเหตุรถยนต์อยู่ สองสามครั้งนี่ อาจารย์ก็เลย ให้ ลูกศิษย์คนนี้ ไปรับการ แนะนำนะคือไปหาหมอ หมอที่ก็เป็นหมอผู้หญิง พื้นเพก็เป็นหมอเด็กนะ แต่ว่าตอนหลังก็ มาทำหน้าที่ให้การปรึกษา ให้คำ แนะนำเกี่ยวเรื่องของการเยียวยาจิตใจ ก็ไม่เชิงเป็น บำบัดทางจิตนะแต่ว่าก็มีความรู้ พอที่จะช่วยผู้ป่วยที่หนักๆได้นะผู้ป่วยมะเร็งหลายคนก็มา เป็นคนไข้ของหมอคนนี้ ในเรื่องของการให้คำปรึกษาด้านจิตใจ อาจารย์นี่ก็พอได้ยินกิตติศัพท์ของหมอคนนี้ก็เลยส่งลูกศิษย์มา ครั้งแรกที่หมอเจอเด็กหนุ่มคนนี้ ก็เพราะว่า เป็นคนที่กราดเกรี้ยวมาก หมอบอกว่าไม่เคยเจอใครที่กราดเกรี้ยวแบบนี้มาก่อน เต็มไปด้วยความคับแค้น คับแค้นที่ตัวเองเนี่ยต้องมามีอันเป็นไป ทำไมต้องเป็นฉันหรือว่า ทำไม จึงต้องเกิดเรื่องนี้กับฉัน แต่ไม่ค่อยอยากจะคุยกับหมอเท่าไหร่ เพราะเห็นว่าไม่มีประโยชน์ แต่ก็จำต้องมา คุยกับหมอเนี่ยได้ไม่กี่ประโยคนี้หมอก็รู้เลยนะว่าเนี่ยแกเนี่ยเป็นคนที่ เต็มไปด้วยอารมณ์รุนแรงมาก แล้วก็โกรธนะแล้วก็เกลียด แม้กระทั่งคนที่มีสุขภาพดี ใครที่มีสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่พิการนี่แกก็รู้สึกเกลียดมาก คงทำนองอิจฉานะ ที่เขา นะ ไม่มีอันเป็นไป อย่างตัวเขาเอง อีกคราวหนึ่งหมอก็ ยื่นกระดาษให้ แล้วก็สีเทียน แล้วบอกให้ ชายหนุ่มคนนี้ ลองวาดภาพ เกี่ยวกับร่างกายของเขา อยากจะดูว่าเนี่ยเขามองร่างกายของเขาอย่างไร เด็กคนนี้ก็วาด นะรูปแจกัน ก็ไม่ได้วาดสวยนะแต่ก็รู้ว่าเป็นแจกัน และเป็นแจกันที่มีรอยแตก เป็นรอยที่ใหญ่ด้วย รอยแตกขนาดนี้เนี่ยนะ หรือรอยร้าวขนาดนี้ มันเก็บน้ำไม่ได้แล้ว มันไม่สามารถจะทำหน้าที่เป็นแจกันได้ มันก็สะท้อนนะ ถึงทัศนคติของเขาว่าเขามองร่างกายของเขาเนี่ยเหมือนกับ ภาชนะที่แตกร้าวแล้ว มันไม่มีประโยชน์มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ที่น่าสนใจคือ พอเขาวาด รอยแตก นะของแจกันเสร็จนี้เขาก็เอาสีดำเนี่ย มาเขียนย้ำมาวาดย้ำไอ้ตรงรอยแตกเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีก นะ ด้วยความแค้น ถ้านั้นไม่พอนะพอวาดเสร็จนะ แกก็หยิบกระดาษนี่มาฉีกเลยนะ แล้วก็ น้ำตาก็ไหล เหมือนกับว่าสมเพชเวทนาร่างกายของตัวเองเนี่ยว่ามัน เหมือนกับ ใจกันร้าวแล้ว ไร้ประโยชน์ไร้คุณค่า มันมีทั้งความเศร้าความคับแค้นแล้วก็ความโกรธกราดเกรี้ยว แต่หมอแกก็ไม่ว่าอะไรนะ เพราะว่าหมออยากจะให้คนไข้นี้เขา แสดงความรู้สึกของตัวเองที่สดๆออกมา พอคนไข้ออกจากห้องไปหมอก็เก็บกระดาษ ที่คนไข้เนี่ยฉีก เพราะเห็นว่ามันสำคัญนะ อย่างน้อยมันสะท้อนตัวตนหรือความรู้สึกของเขาในตอนนั้น หลังจากนั้นก็ เด็กคนนี้ก็มาหาหมออยู่เรื่อยๆนะ เดือนละครั้ง และสิ่งที่หมอเห็น ความเปลี่ยนแปลงเขาคือว่า ความโกรธเขาเนี่ยที่เคยมีกับร่างกายหรือเกิดที่มีกับคนรอบข้างเนี่ย ตอนหลังมันเปลี่ยนไปแล้ว มีคราวหนึ่งเขาเอา ข่าวตัดนะ จากหนังสือพิมพ์ เป็นข่าวเกี่ยวกับ ผู้ชายคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุ นะแล้วก็ ต้องพิการ อยู่โรงพยาบาล ในข่าวนั้นก็ นอกจากพูดถึงอาการของเด็กคนนี้แล้ว เด็กในข่าวนะก็ยังพูดถึง ก็ยังพูดถึงการให้สัมภาษณ์ของหมอ หมอก็พูดถึงคนไข้ตัวเองยาวเลยนะ แกยื่นให้หมอ หมอสาวเนี่ยหมอหญิงขึ้นเนี่ยอ่าน พอหมออ่านจบ หนุ่มคนนี้ก็บอก ไอ้หมอพวกนี้มันงี่เง่านะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคนไข้เลยสักนิด หลังจากนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เขามาเนี่ยเขาก็จะเอา ข่าวตัดนะบางทีก็เป็นบทความเกี่ยวกับคนที่ประสบอุบัติเหตุ ข่าวสั้นบ้างบทความยาวบ้าง มาให้หมอตัวมาให้หมอตัวอ่าน ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับคนที่ประสบอุบัติเหตุ นะเช่นผู้หญิงที่โดนเด็กผู้หญิงที่โดนไฟไหม้ นะ จนเสียโฉม หรือผู้ชายที่เสียแขนเพราะว่าระเบิด จากสารเคมีคงทดลองอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็ ข่าวเกี่ยวกับคนที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์นะ พิการเสียขา เอาข่าวมาให้ดูแต่ละครั้งก็จะบ่นนะ ระบายความโกรธใส่หมอ ว่าหรือไม่ก็พ่อแม่ของ ผู้ป่วยเนี่ยว่าไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย น้ำเสียงมันก็มีความ สงสารนะ สงสารผู้ป่วยนะที่ว่า ไม่มีใครเข้าใจเขาเลย ไม่มีใครรู้เลยนะว่าจะช่วยเขาอย่างไร พอเจอแบบนี้หลายครั้งหลายครั้งเข้าเนี่ยหมอก็จับน้ำเสียงได้ว่าเนี่ย ถึงแม้ว่ามีความโกรธเกรี้ยวนะ แต่ว่ามันก็มีความห่วงใย ห่วงใย คนที่ประสบเหตุ เพราะนั้นเนี่ยมีวันหนึ่งก่อนที่ หนุ่มคนนี้จะกลับเนี่ยหมอก็ถามว่า เธออยากจะทำอะไรเพื่อ ช่วยคนเหล่านี้บ้างไหม ทีแรกหนุ่มคนที่บอกว่าไม่ แต่พอเดินไปสักสองสามก้าวก็ กลับมา ถามหมอว่า พอจะมีทางให้ผมได้พบกับ ผู้ป่วยแบบนี้บ้างไหม หมอก็บอกว่าได้เลยนะเพราะว่าโรงพยาบาลของหมอเนี่ยมันมีผู้ป่วย อุบัติเหตุเนี่ยเยอะนะ และดังนั้นเนี่ยหมอก็เลยแนะนำนะ ทีแรกก็พาไปก่อนนะพาไปหาผู้ป่วย ที่ประสบอุบัติเหตุ อาจารย์หนุ่มคนนี้แกก็ไปเข้าไปคุยนะกับผู้ป่วย ตอนหลังเนี่ย หมอก็แนะนำให้ไปเองแล้ว แล้วพอแกไปเยี่ยมผู้ป่วยเสร็จแกมาเจอหมอเนี่ย แกก็จะ มาเล่านะว่าได้ ไปคุยกับคนไข้หรือผู้ป่วยยังไงบ้าง น้ำเสียงเปลี่ยนไปละมีความดีใจ ที่ได้ช่วยเขา เพราะว่าพอได้พูดคุยกับคนเหล่านี้แล้วเนี่ย ก็รู้สึกมีกำลังใจ ชายหนุ่มคนนี้แกก็เลยดีใจนะที่ตัวเองเนี่ย สามารถจะช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุแบบนี้ได้ ส่วนส่วนหมอที่เจ้าของไข้ของผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยแกก็พบว่า พอเด็กคนนี้มาคุยมาเยี่ยม กับคนไข้ที่ตัวเองดูแลแล้วปรากฏว่าคนไข้ก็ดีขึ้นนะ ตอนหลังเนี่ยพอมี ผู้ป่วยคนอื่นๆที่หมอดูแล หมอก็ เรียกนะ ไอ้หนุ่มคนนี้ว่าให้ไปช่วยเยี่ยมช่วยพูดคุยหน่อย ตอนหลังหมอคนอื่นก็เหมือนกันนะ เห็นว่าเนี่ยไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ย ไปพูดคุยไปเยี่ยมคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุแล้วเนี่ย คนไข้ก็รู้สึกดีขึ้นนะก็เลย ติดต่อให้ไปพูดไปคุยด้วย บอกว่าไม่นานนะไม่กี่เดือนต่อมานี่หนุ่มคนนี้นี่แก จากคนที่เป็นคนกราดเกรี้ยว ก้าวร้าวเนี่ย แกเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ แม้ว่ายังพิการเหมือนเดิมนะแต่ว่า น้ำเสียงเนี่ย เปลี่ยนไปนะเวลาคุยกับหมอ แทนที่จะกราดเกรี้ยวกลดาวคนโน้นคนนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆมาเล่าให้หมอฟัง แล้วมันมีคนไข้หนึ่งเนี่ยที่คนที่หนุ่มคนนี้ประทับใจมากนะ เป็นเด็กสาวอายุประมาณสักยี่สิบ ปรากฏว่าแม่ก็ดีพี่สาวของเธอก็ดี น้าสาวของเธอก็ดี ล้วนแต่เป็นมะเร็งเต้านมแม่ก็ตายเพราะมะเร็งเต้านม น้าสาวก็ตายเพราะมะเร็งเต้านม พี่สาวก็กำลังเป็นมะเร็งเต้านมอยู่ พูดง่ายคือผู้หญิงรอบตัวของตัวเองเนี่ย เป็นมะเร็งเต้านมทั้งเลย เธอก็รู้เลยว่านะเธอก็มีสิทธิ์เป็นมะเร็งเต้านมนะ แต่ยังไม่เป็นนะหรือยังไม่พบ แต่วิธีป้องกันทำยังไงก็คือต้องตัดเต้านมทิ้งทั้งสองข้างเลย ก็เรียกว่าใจเด็ดนะ แต่ว่าพอตัดแล้วเนี่ย บอกว่าจิตใจย่ำแย่มาก ช่วงที่พักฟื้นอยู่ที่บ้านนี่ ไม่พูดไม่คุยกับใครเลย เรียกว่าซึมเศร้านะ หมอก็เลยขอร้องให้หนุ่มคนนี้ไปคุยกับผู้หญิงคนนี้หน่อย วันที่แกไปคุยเนี่ยแกก็ สวม กางเกงขาสั้นนะเพื่อที่จะแสดงให้เห็นนะว่า ฉันเนี่ยนะ ก็เสียขา เป็นคนหนึ่งที่เสียขา นะ จากนั้นเนี่ยก็ไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นอนหลับตา ไม่หันหน้ามาทางหนุ่มคนนี้เลยแล้วก็ไม่พูดไม่คุยอะไร หนุ่มคนนี้ก็พยายามชวนคุยเท่าไหร่ก็ หญิงสาวก็ไม่สนใจ นะ แกก็ท้อนะ แต่ก็มีช่วงช่วงหนึ่งนะแกก็สังเกตนะว่าผู้หญิงคนนี้เปิดเพลง เปิดเพลงป๊อปนะ มันก็มีจังหวะแบบ เรียกว่า จังหวะ มีการเร้าใจอยู่พอสมควร หนุ่มคนนี้ทำไงแล้วแกบอกว่า แกปลด ขาเทียมทิ้งเลยนะ ปลดขาเทียมแล้วก็ พอขาเทียมเนี่ยตกบนพื้นก็ดังเลย ผู้หญิงคนนั้นก็หันมามอง แล้วชายหนุ่มคนนี้ก็กระโดดโลดเต้นไปตามจังหวะเพลง ด้วยความสนุกสนาน หญิงคนนั้นเนี่ยพอเห็นเข้าก็หัวเราะเลยนะ หัวเราะเลยนะเพราะมันเป็นภาพที่ประหลาดนะคนที่ ขาเดียวกระโดดโลดเต้นนะตามจังหวะเพลง หัวเราะแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเธอเต้น ได้ฉันก็ร้องได้เหมือนกัน แล้วหญิงสาวนี้ก็ร้องเพลงนะ คลอกับเสียงเพลงขณะที่หนุ่มคนนั้นก็เต้นไปตามจังหวะเพลง ก็ปรากฏว่ากลายเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็พูดคุยกันตอนหลังผู้หญิงคนนั้นก็ ค่อยๆฟื้นตัวนะ เริ่มกลับมาเป็นผู้เป็นคนกลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติได้ สุดท้ายก็ ถูกคอกันนะก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็กลายเป็นแฟนกันในที่สุด แต่หมอบอกว่าเนี่ยก่อนหน้าที่จะแต่งงานกันนะ หนุ่มคนนี้เนี่ยก็มาหาหมอ เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าคนไข้เนี่ยหนุ่มคนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วหมอเนี่ยก็ บอกว่าเนี่ยจำได้ไหมตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ย หมอให้วาด ภาพแจกหมอให้คุณวาดภาพแล้วคุณก็วาดภาพแจกกัน แกบอกแกจำได้ หมอก็เลยเอา ภาพแจกันที่ไอ้หนุ่มนี่เคยฉีกเนี่ยเป็นชิ้นๆเอามาให้ดู จริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นชิ้นๆนะมันก็แค่เป็น สามสี่ห้าชิ้นเท่านั้นแหละ เอามาต่อให้หนุ่มคนนั้นดู หนุ่มคนนั้นดูภาพที่ตัวเองเคยวาดเมื่อสองปีที่แล้วนะ แกก็คิดสักหน่อยก็บอกว่าเนี่ยนี่ผมยังวาดไม่เสร็จนะ แล้วแกก็ขอสีนะจากหมอ สีอะไรเนี่ยไม่ใช่สีดำแล้ว แต่เป็นสีเหลือง แล้วก็วาดเส้นจากรอยแตก หรือรอยร้าวเนี่ย ของแจกันเนี่ย แต่ละเส้นเป็นเส้นยาวนะออกไปยาวไปจนถึงขอบ ขอบกระดาษเลยเส้นแล้วเส้นเล่าเส้นแล้วเส้นเล่า มันกลายเป็นเหมือนกับแสงสว่าง ที่แผ่มาจาก รอยร้าว นะ แล้วแกก็บอกหมอว่าเนี่ย แสงสว่างมันออกมาจากตรงนี้ ตรงไหนนะ ตรงเส้นที่เป็นรอยแตกรอยร้าวของ ของแจกัน ว่ามันเป็นภาพที่สะท้อนความรู้สึกของ หนุ่มคนนี้ได้ชัดเจนเลยนะ ครั้งแรกที่แกวาดเนี่ยแกใช้สีดำ ย้ำรอยแตก นะเหมือนกับว่า ชีวิตของฉันเนี่ยมันไม่มีคุณค่าแล้ว นะ มันไม่ต่างจากรอยมันไม่ต่างจากแจกันที่แตกร้าวแล้ว แต่คราวนี้รอยแตกเนี่ย มันกลายเป็นช่องเปิดให้แสงสว่างได้แผ่กระจายออกมา เป็นแสงแห่งความสุขเป็นแสงแห่งความสดชื่นสดใส ก็หมายความว่าเริ่มภูมิใจแล้วนะกับความพิการของตัว แต่ก่อนรังเกียจร่างกายของตัวนะ ว่ามันไร้ค่าแต่ตอนนี้รู้สึกภาคภูมิใจกับความพิการ นะเพราะว่าความพิการเนี่ยมันทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจคนที่ทุกข์ยากเหมือนตัวเอง เข้าใจไม่พอนะ ยังทำให้ตัวเองสามารถไปช่วยคนเหล่านั้น ทำให้เขาเนี่ย ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะคนที่แกไปช่วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วมัน ไม่รู้ว่าชีวิตไม่รู้สึกชีวิตไม่มีคุณค่า แต่เขาเนี่ยสามารถจะไปช่วยให้คนเหล่านี้กลับมามีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้ มีความหวัง สามารถจะ เดินหน้าต่อไปได้ที่ทำกันได้เพราะอะไรเพราะตัวเนี่ย พิการเหมือนกับคนอื่น ไอ้ความพิการตัวเองมันทำให้คนอื่นเนี่ยหรือคนป่วยเนี่ย สามารถจะฟัง คำแนะนำของเขาได้ จริงๆมันเป็นคำแนะนำที่ออกมาจากคนที่มีประสบการณ์เดียวกันนะ เพราะถ้าไม่พิการเนี่ยก็คงจะไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่เสียโฉมคนที่ พิการเหมือนกับตัว แล้วก็เสียความพิการตัวเองเนี่ยมันมีคุณค่า มันสามารถจะช่วยคนอื่นได้ ช่วยคนที่ประสบเหตุเหมือนกับตัวเอง และที่สำคัญคือว่า เขาเริ่มรู้สึกว่าเขามีชีวิตเขามีคุณค่าขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนเนี่ยชีวิตไม่มีคุณค่าเลยไม่รู้อยู่ไปทำไม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีคุณค่า อยากอยู่ต่อแล้วอยากช่วยคน อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างที่น่าสนใจนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันสะท้อนความจริงอย่างหนึ่งนะว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไร แม้กระทั่ง ความพิการเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องทำให้เราทุกข์เสมอไป ถ้าเรามองไม่เป็นนะเราก็ทุกข์นะเพราะความพิการ ไม่อยากอยู่เพราะรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าเสียเซลล์ แต่ว่า สำหรับชายหนุ่มคนนี้ความพิการเนี่ย มันกลับกลายเป็นของดีนะ เพราะมันทำให้เราเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเข้าใจคนอื่น ที่ประสบทุกข์ และสามารถจะช่วยคนเหล่านั้นให้กลับมา ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ และมันทำให้เขาถือว่าชีวิตเขามีคุณค่าขึ้นมา ผู้อย่างก็คือว่าเขาอยากจะขอบคุณความพิการนะ แล้วก็เขาก็ภูมิใจความพิการของเขา แสดงออกจากแสงสีเหลืองเนี่ยที่มันกระจาย จากรอยแตกของแจกันเนี่ย กระจายไปทั่ว ผืน ทั่วแผ่นกระดาษเลย แล้วมันยังเชื่อเห็นนะว่าคนเราเนี่ย ในยามทุกข์เนี่ย ถ้าว่าคิดถึงแต่ตัวเองเนี่ยมันยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่นะ แต่ความทุกข์เนี่ยมันเลือนหายไปจากใจเขาเนี่ยเป็นเพราะเขาได้ไปช่วยคนอื่น คนเราเวลาทุกข์เนี่ยถ้ามันคิดถึงตัวเองมันยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่เลย แต่พอออกไปช่วยคนอื่นเนี่ย ในด้านหนึ่งก็คือลืมความทุกข์ของตัว แต่ในอีกส่วนนึงก็คือว่ามันมีความสุขนะมาทดแทน เพราะว่าได้ไปช่วยคนอื่นให้เขาหายจากทุกข์ตัวเองก็พอมีความสุข และสิ่งที่ได้มาไม่ไม่ใช่แค่ความสุขนะแต่มันยังเป็นความสุขว่า ชีวิตฉันมีคุณค่านะ ไม่ใช่เป็น ที่เขาเรียกว่ากรวดเม็ดร้าวนะมันมีคำเปรียบเปรยว่าเนี่ยคนบางคนเนี่ย เหมือนกับแก้วที่ ร้าวเหมือนกับ เหมือนกับกรวดเม็ดร้าวไม่มีคุณค่า แต่ว่าการที่ได้ไปช่วยคนอื่นมันทำให้ตัวเองมีคุณค่าขึ้นมาแล้วรู้สึกมีความสุข อย่างพิการเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ทุกข์แล้ว อย่างน้อยก็ไม่ทุกข์กับความพิการนะแต่มีความสุข แถมยังขอบคุณความพิการด้วย คนเราเนี่ยต้องรู้จักนะในการเปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชค นะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรในวันข้างหน้า อาจจะเจอความพิการอาจจะเจอความเจ็บป่วยอาจจะเจอความผิดหวังอาจจะเจอความสูญเสีย แต่ถ้าว่าเรารู้จักนะ ที่จะเปลี่ยน ความทุกข์ให้กลายเป็นความไม่ทุกข์อย่างที่หลวงพ่อเขียนว่า หรือรู้จักปรับมุมมองของเรานะ แทนที่จะเห็นว่าความพิการหรือว่าโชคหรือว่าเคราะห์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เลวร้าย นะ แต่มองว่ามันเป็นประโยชน์ นะ มันไม่ใช่ง่ายที่คนพิการคนหนึ่งจะเห็นว่าความพิการเนี่ยมันมีคุณค่า แต่ว่าในชายหนุ่มนี้แกสามารถจะมองเห็นได้ทั้งที่แกก็ไม่ได้สนใจธรรมะ แต่กับแกกลับขอบคุณความพิการ เวลาเราเจอสิ่งที่ไม่สมหวังสิ่งที่มันเป็น มันเป็นเคราะห์เนี่ย แทนที่เราจะเอาแต่กลบนกลดาชะตากรรมของตัวเอง หรือโทษคนนั้นคนนี้ ลองตั้งหลักให้ดีนะ เราจะพบว่า มันมีประโยชน์ มันสามารถจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราทำสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและกับผู้อื่นได้ และของนี้ก็ต้องฝึกนะเวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ย เจอคนพูด ไม่ถูกหู นะหรือว่าเจอแดดร้อนเจอยุงกัด ลองฝึกนะด้วยการที่ จะทำไงใจไม่บ่นไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย ยุงกัดก็ดีนะเขามาฝึกให้เรา ได้ไม่ใช่แค่ความอดทนนะแต่ว่าได้ฝึกสติ ทำยังไงถึงจะ เห็นเวทนาโดยที่ไม่ไปจมปักอยู่กับเวทนา เห็นความคันโดยที่ไม่เป็นผู้คัน เวลาเจอคนไม่น่ารักคนที่น่าระอา คนที่เห็นแก่ตัวทำไงใจเราจะไม่ทุกข์ นะทำไงเราจะยกจิตให้อยู่เหนือกับให้อยู่เหนือการกระทำของคนเหล่านี้ได้ มองว่าเข้ามาเป็นครูบาอาจารย์สอนเรา ให้ใจเราเนี่ย มั่นคงไม่หวั่นไหว ใจไม่กระเพื่อม เพราะนี่คือสิ่งที่จะมาฝึกให้เราเนี่ยเข้มแข็ง เพราะต่อไปเราต้องเจอบททดสอบหรือเจอปัญหาที่หนักหนากว่านี้ ไม่ต้องรอให้พิการซะก่อนนะแต่ว่าเอาความทุกข์เอา สิ่งที่ไม่ถูกใจเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยเอามาเป็นแบบฝึกหัด มันก็ช่วยทำให้เราเติบโตได้นะทำให้เรามีจิตใจที่มั่นคง และทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นความไม่ทุกข์นะหรือเปลี่ยน